สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพก็กลับมาพบกับผมอาจารย์หลักแก้วอมโรสถในรายการออมสินความคิด ครับออมสินความคิดวันนี้ก็น้อมนำเรื่องราวสำคัญสำคัญและก็เรื่องดีๆสำหรับวันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการศึกษานะครับผมก็พยายาม น้อมนำเรื่องราวนักคิดนักปราชญ์ระดับโลกเลยนะครับว่าเขาพูดเรื่องเกี่ยวกับการศึกษาหรือว่าข้องแวะ เรื่องนู้นบ้างเรื่องนี้บ้างเอามาผสมผสานเล่าสู่กันฟัง วันนี้ท่านแรกฟรานซิสเบคอนก็เป็นนักการศึกษาของตะวันตกเขา เขาบอกว่าการอ่านทำให้คนเต็มคน การฟังทำให้คนพร้อมและการเขียนทำให้คนประณีต นะเขาพูดสามวรรคสั้นๆการอ่านทำให้คนเต็มคนหมายความว่าไงหมายความว่าเวลาเราอ่านหนังสือไปเนี่ย มันจะสอน ในการอ่านเนี่ยไม่ว่าอ่านนิทานอีสปอ่านเรื่องราวของวรรณกรรมวรรณคดีหรืออ่านอะไรต่างๆพวกนี้ นิยายก็แล้วแต่มันสอนคนเราทำให้เราดูมุมมองมีมุมมองต่างๆนะนิทานอีสปเนี่ยเราอ่านมาตั้งแต่เด็ก แล้วผู้ใหญ่ก็อ่านได้ผู้เด็กก็อ่านดีแต่จริงๆอ่ะผู้ใหญ่ควรจะอ่านแล้วเล่าให้เด็กฟังแล้วก็สรุปให้เด็กฟังด้วย เพราะฉะนั้นการอ่านเนี่ยทุกรูปแบบไม่ว่าจะอ่านนิยายอ่านพุทธประวัติอ่านประวัติศาสตร์เนี่ย มันทำให้เรารู้รอบๆดูอะไรที่มันแหว่งหายไปจากชีวิตมันก็จะมาเติมเรา เพราะการอ่านเนี่ยเขาบอกทำให้คนเต็มคนก็คือทำให้เรารู้เรื่องราวของเอาง่ายเอาเรื่อง ร่างกายเราเนี่ยมีส่วนประกอบอะไรมีกระดูกมีเนื้อหนังมังสายังไงลูกตาหูเหออะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันก็ทำให้เรารู้เราไม่ต้องไปเรียนหมอหมอเขาก็เรียนแพทย์เขาก็เรียนมาแต่เราอยากรู้เราก็ไปซื้อหนังสือมาอ่านว่าเอ๊ะมันเป็นอย่างนี้เพราะอะไรเพราะอะไรเดี๋ยวนี้ ไม่ต้องซื้อหนังสืออ่านก็เข้าไปใน Google ก็มีมีตอบหมด เนี่ยอันนี้มันก็ทำให้เรา รู้ไอ้เรื่องที่ควรจะรู้อีกเยอะแยะไปหมดเลยอ่านยังไงก็ไม่ไม่หมดหรอก นะยิ่งกว่าพระไตรปิฎกร้อยเท่าพันเท่าเพราะเดี๋ยวนี้ โลกเทคโนโลยีมันมาได้อ่านไปบนมือถือก็ได้อ่านบนจอทีวีก็ได้เดี๋ยวนี้อ่านใน โน้ตบุ๊กก็ได้ เรื่องราวต่างๆมีเยอะในหนังสือก็ได้นะในหนังสือมันสะดวกมันพกพาอะไรต่างๆเหล่านี้ได้ เพราะฉะนั้นการอ่านทำให้เราได้รับความรู้เราอยากรู้จักกับ อับราฮัมลินคอล์นจอห์นเอฟเคนเนดีพระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราชพระนเรศวรพระเจ้าตากเนี่ยได้หมด เราเกิดไม่ทันนี่แต่เราก็อ่านได้มันก็มาเสริมให้เราเกิดความรักชาติรักศาสนาและรักพระมหากษัตริย์รักแผ่นดินเกิดเราก็อ่านนะนี่อ่านทำให้คนเต็มคน การฟังทำให้คนพร้อมเห็นไหมเมื่อกี้อ่านอันนี้ฟัง สมัยโบราณเนี่ยพระพุทธเจ้าก็รวมกันการอ่านการฟังก็คือสุตะ สุตะแปลว่าฟังสุตะมยปัญญาการฟังทำให้เกิดปัญญาการอ่านก็ทำให้เกิดปัญญา การฟังทำให้คนพร้อม ท่านอย่าลืมว่าการฟังกับการได้ยินไม่เหมือนกัน ภาษาฝรั่งเนี่ยก็ยังใช้ไม่เหมือนกัน ไม่ว่าเป็น listen หรือว่าเป็น hear hear ก็ได้ยินเหมือนกัน listen ก็แปลว่าฟังฟังสำคัญกว่าการได้ยินได้ยินก็หมูหมากาไก่มันร้อง โอกอากโอกอากอะไรข้างบ้านเราก็ได้ยินแต่ฟังเนี่ยฟังเขาพูดฟังพระเทศ ฟังอะไรสิ่งต่างๆเราเนี่ยเวลา พระท่านเทศหรืออะไรหรือครูสอนเนี่ยต้องฟัง เพราะฟังมันจะทำให้เกิดสติปัญญา สุตมยปัญญาจินตมยปัญญาภาวนามยปัญญาสาม สามอย่างเนี่ยมันทำให้เกิดปัญญาได้เพราะฉะนั้นการฟังก็ทำให้คนพร้อม เพราะถ้าเราไม่ฟัง เพราะเอ่อเราจะพูดอย่างเดียวไม่ยอมให้คนอื่นเขาสวนทางกันมาสวนทางกันไปเราก็เป็นผู้ผู้ผู้ฟังที่แย่นะไม่สามารถกลายมองเป็นมนุษยสัมพันธ์แย่อีกเพราะการฟังสำคัญอย่างท่านมองผมดูผมตอนนี้ท่านก็ต้องฟังถ้าเกิดว่าไม่พอใจจะมาเถียงผมตอนนี้ก็ไม่ได้เพราะมันอยู่อยู่ใน YouTube นะฮะ นอกจากจะโทรศัพท์คุยกันเอออาจารย์หลักแก้วตรงนี้มันหมายความว่าอย่างไรนะเพราะฉะนั้นการฟังทำให้คนพร้อม สำคัญนะครับหูเนี่ยมีสองข้าง แต่ฟังอย่างเดียวแต่ปากเนี่ยมีช่องเดียวแต่ทั้งทำทุกอย่างทั้งกินทั้งพูดทั้งดูทั้งเป่าทั้งอะไรต่างๆเนี่ยใช้ได้หมดฟันนี่แหละปากนี่แหละ ต่อมาสุดท้ายก็บอกการเขียนทำให้คนประณีตเขียนได้ยากสุด เพราะผมพูดไปเนี่ยพูดไปพูดไปเป็น ชั่วโมงชั่วโมงเนี่ยกว่าจะเขียนบางทีพอสรุปเนี่ยยากนะสรุปที่บทพูดมาเนี่ยปุ๊บต้องไปสรุปสรุปบางเรื่องผมก็นำไปสรุปทำเป็นหนังสือแจกไปเยอะแยะไปหมดเลย สรุปเนี่ยยากเอ๊ะวันนั้นเราพูดว่ายังไงเรายกตัวอย่างว่ายังไงเพราะการเขียนการจดปากกาลงไปเนี่ยมันไม่ง่ายอย่างที่คิดเพราะนักเขียนเนี่ยจึงมีน้อยกว่านักพูดนักพูดเนี่ยมีเต็มบ้านเต็มเมืองหมดนะเด็กอ้อแอมันก็พูดได้ครูบาอาจารย์อะไรก็พูดได้แต่การที่จะเขียนเนี่ย เขียนวิทยานิพนธ์เขียนหนังสือสักเล่มหนึ่งเขียนธรรมะเขียนประวัติศาสตร์วันนี้ยากมากนะเเพราะฉะนั้นการเขียนเนี่ย มันจะยากสุดท้ายเลยเขาจะบอกการเขียนทำให้คนประณีตเพราะเขียนเนี่ยสำนวนเขาจะดูสำนวนว่าโอ้สำนวนนะและการเขียนเนี่ยมันอยู่นานพูดเนี่ยอยู่ไม่นานพอพูดมามันก็ไปหมดถ้าอัดเทปก็ยังเทปก็ยืดได้แต่การเขียนเนี่ยพอเขียนเสร็จแล้วได้รับการพิมพ์น่ะอยู่ยาวเหมือนพระไตรปิฎกอ่ะอยู่ยาวก็มาจากการเขียนนี่แหละเพราะฉะนั้นการเขียนทำให้ประณีตสำคัญนะครับการอ่านการฟังและก็การเขียนสามอย่างเนี้ย มันเป็นต้นต่อของการศึกษาอย่างดีๆนี่เอง อีกท่านหนึ่งอันนี้มากลับมาที่ตะวันออกเรา จางถิงวี่เขาบอกว่า เรียนรู้ฝึกฝนความสามารถมิใช่เรื่องยากที่สุด เนี่ยฟังให้ดีนะเรียนรู้ฝึกฝนความสามารถไม่ใช่เรื่องยากที่สุด รู้จักการนำความสามารถไปใช้อย่างเหมาะสมจึงเป็นเรื่องยากที่สุดเป็นไงครับ เขาพูดสองสองวรรคที่ผมให้มาเนี่ยทั้งข้างบนที่เป็นสีน้ำเงินข้างล่างเป็นสีสีแดงเนี่ย มันคือคำแปล ความหมายของคำว่าการศึกษา เรียนรู้ความสามารถไม่ใช่เรื่องยากการศึกษาคือการถ่ายทอดศิลปะวิทยาเพราะฉะนั้นคนเป็นด็อกเตอร์ก็ได้ด็อกเตอร์ทางการเงินด็อกเตอร์ทางการธนาคารด็อกเตอร์อะไรเนี่ยแต่พอไปทำจริงๆเนี่ยมันไปอีกเรื่องหนึ่ง เพราะการเรียนรู้มันใช้ความจำ จำได้เขียนได้คุณก็ได้คะแนนดีแต่พอปฏิบัติมันต้องใช้ใจด้วยและ ใช้สมองใช้ใจใช้ร่างกายใช้มือใช้ทักษะใช้การอยู่ร่วมกันเนี่ยการทำงานเนี่ยมันละเอียดอ่อนมาก เพราะฉะนั้นงั้นคนเก่งๆก็ได้เป็นนายกหมดเลยไม่ใช่หรือคนทหารเรียนเก่งสุดเป็นผบ.ทบแม่ทัพไม่ใช่อีกเพราะมันจะอยู่ที่ทักษะเนี่ยวรรคที่สองเนี่ย รู้จักการนำความสามารถเนี่ยเอาไปใช้อย่างเหมาะสมจึงเป็นเรื่องยากที่สุดเห็นหรือยังครับ คือ แล้วเอาเรื่องนี้เล่าให้ฟังไอ้ด็อกเตอร์ทางทะเลเนี่ย ก็เล่าให้ฟังเรื่อยๆจบมาทางสมุทรศาสตร์รู้มากอยากจะไปเกาะแห่งหนึ่งก็จ้างเรือ เรือยนต์ไปปื๊ดไปไอ้เรือยนต์นี่ก็เป็นชาวประมงนั่นแหละ ไอ้นักวิชาการด้านสมุทรศาสตร์ก็เล่าเรื่องมหาสมุทรนู่นมหาสมุทรนี่มีปลามียี่ห้ออะไรมีกี่มหาสมุทรในโลกนี้น้ำเป็นยังไงปลาเป็นยังไงไอ้ชาวประมงบอกไม่รู้รู้แต่จับปลามาขายอย่างเดียวได้ ไอ้นี่ก็รู้มากเล่าไปเล่ามาพายุมาเรือล่ม ไอ้ด็อกเตอร์ทางทะเลตายชาวประมงรอดเพราะชาวประมงบอกกูรู้อย่างเดียวกูว่ายน้ำได้ไอ้นี่รู้หมดทุกอย่างยกเว้นว่ายน้ำไม่เป็นตายไหมตายก็เหมือนกันครับคนที่ไปเรียนมาแล้วเรียนจบแล้วมันมันทำได้จากที่เรียนมันก็เก่งทุกคนนะสิมันไม่ใช่เพราะเวลา เวลาไปปฏิบัติเนี่ยไม่งั้นมันจบจาก มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดมันก็เป็นประธานาธิบดีหมดทุกคน <laughs> ไม่ใช่คนที่เป็นบางทีก็ไม่ได้เป็นอะไรเลยหรือประเทศไทยเราก็เหมือนกันบางทีก็ไม่ได้เป็นต้องจบสูงจบอะไรเตอแต่มีทักษะมีบทมี อะไรประสบการณ์ในการดำเนินชีวิตในการทำธุรกิจ บางคนที่เป็นเจ้าสัวเยอะๆก็ไม่ได้จบ อะไรบริหารธุรกิจมาจากเมืองนอกเมืองนาอะไรเลยแต่เก่งเพราะว่าเกิดทักษะที่รุ่นเก่าๆเขาสอนมาสอนมาแล้วก็ทำได้เนี่ยหลายคนวาดภาพเก่งก็ไม่ได้ไปเรียนจบอะไรต่ออะไรมาก็ชอบใจรักอ่ะ เพราะฉะนั้นนี่ก็คือเรียนรู้ ฝึกฝนความสามารถไม่ใช่เรื่องยากแต่ยากคือนำไปปฏิบัติเอานำความสามารถไปใช้อย่างเหมาะสมตรงนี้สำคัญ เขาจึงมีภาษิตจีนอันหนึ่งเขาบอกว่าร้อยรู้หรือจะสู้หนึ่งทำเนี่ยชัดไหมครับร้อยรู้หรือจะสู้หนึ่งทำรู้เยอะแต่ว่าทำไม่เป็นเลยก็เยอะนะก็เยอะเหมือนกันเพราะฉะนั้นนี่ก็คือจางถึงวี่นี่ทางตะวันออกเรา ผมก็จะเอาตะวันตกตะวันออกอะไรมาผสมผสานให้เข้าใจเรื่องของอระบบการศึกษาซึ่งเขาพูดว่าอย่างไรเอา เนื้อเนื้อเน็ตเน็ตเอายอดของความที่เขาสกัดผมก็สกัดมาอีกทีหนึ่งเอามาเล่าสู่กันฟัง อีกท่านหนึ่งย้อนกลับไปขงจื้ออีกท่านหนึ่ง ขงจื้อนี่เราพูดในวันแรกไปทีแล้ว ขงจื้อท่านบอกว่า นักศึกษาสมัยก่อน ศึกษาเพื่อให้ตนเองมีความสำเร็จในการศึกษา นักศึกษาปัจจุบันศึกษาเพื่อให้คนอื่นรู้ว่าตนมีการศึกษาโอ้นี้เจ็บปวดนะ ดูให้ดีนะครับฟังให้ดีนะครับขงจื้อท่านต่อว่าคนที่เรียนมาเยอะนะแล้วก็ฝอยเยอะ แต่ทำอะไรไม่เป็นทำอะไรไม่ได้นะ บอกว่าอะไร มัวแต่ไปติดอยู่ในตัวหนังสือไม่เอาตัวหนังสือเอามาใส่ใจแล้วน้อมนำมาใส่มือใส่ขาใส่จิตใจเราปฏิบัติ เห็นไหมนี่ขนาดขงจื้อเมื่อ สองพัน กว่าปีหลังพระพุทธเจ้าหน่อยเดียวยังบอกว่านักศึกษาสมัยก่อนศึกษาเพื่อให้ตนเองสำเร็จในการศึกษาสำเร็จจริงๆคือถ่ายทอดมาแล้วเอาไปใช้ได้จริง แต่นักศึกษาปัจจุบันคือเมื่อ สองพัน กว่าปีที่แล้ว ศึกษาเพื่อให้คนอื่นรู้ว่าตนมีการศึกษาฉันเป็นด็อกเตอร์ด้านนี้ฉันเป็นด็อกเตอร์จบมหาวิทยาลัยจากอังกฤษจากเยอรมันจากฝรั่งเศสจากอเมริกามาเนี่ย คือนักศึกษาปัจจุบันท่านว่าจริงไหมล่ะก็ลองลองไปพิจารณาดูเดี๋ยวนี้พอจบจากนู่นโอ้ผมจบจากนู่นจบจากนี่คนก็แห่กันไปเชียร์ไปชมแต่ให้ลองปฏิบัติตกม้าตาย ก็จำเรื่องไอ้ด็อกเตอร์ทางทะเลเอาไว้เป็นอุทาหรณ์สอนใจเลยว่า รู้มากแต่พอไปทำจริงๆมันไม่ได้อย่างรู้นะก็เหมือนม้าเจ๊กในสามก๊ก เอียวซิ่วลูกน้องโจโฉมาเจ๊กลูกน้องขงเบ้ง ใช้ไป ตั้งรับที่เกเต่งให้ตั้งรับดีๆคล่อมทาง ดันขึ้นไปอยู่บนภูเขาเดินเขาซะอย่างนั้น นะไอ้สุมาอี้มาก็ล้อมวงกินตับไปเรียบร้อยในสุดก็แพ้ สองหมื่นห้าพัน คนเดี้ยงเลย นี่ เห็นไหมรู้มากก่อนไปก็คุยโอ้ยเรียนพิชัยสงครามมาเนี่ยแม้ตั้งพระเจ้าโจยอยมาก็ยังต้องสยบเนี่ยเรียนพระพิชัยสงครามมาตั้งแต่ เล็กๆแล้วใครก็ต้องยอมโอ้โหคุยใหญ่เลยอ้าวขงเบ้งก็ยอมสิเพราะว่าม้าเจ๊กเคยทำความดีความชอบตอนปราบเบ้งเฮกอ่ะ ให้ชนะทางใจอ่ะขงเบ้งก็เชื่อสิ พวกประเภทเดียวกันอ้าวก็เลยใช้ม้าเจ๊กไปม้าเจ๊กก็พาไปสิเรียบร้อยโรงเรียนขงเบ้งไป สองหมื่นห้าพัน คนเดี้ยงหมดก็ไปตั้งค่าย อยู่บนภูเขาสุมาอี้ล้อมอย่างเดียวไม่ได้ทำอะไรเลยเพราะเดี๋ยวมันหิวน้ำต้องลงมาเอาพอลงมาเอาก็เอาเกาทันสอยไป สอยไปสอยไปก็เดี้ยงไปเนี่ย เพราะฉะนั้นมันก็เข้าหลักปัจจุบันนี่แหละที่ขงจื้อพูดเนี่ยนะมีความรู้มากโอ้โห คุยโม้โอ้อวดแต่ว่ายังไม่ได้ลงมือทำนะก็มีนักธุรกิจเกี่ยวกับจีนนี่แหละเขาก็เล่าให้ฟังกัน นะเขาก็ส่งลูกไปเรียนอเมริกากลับมาโอ้โหเป็นด็อกเตอร์เป็นนักธุรกิจใหญ่ไอ้ลูกก็บอกเตี่ยเนี่ยมาขายฮอทดอกขายกาแฟกาแฟเนี่ยเตี่ยไม่ต้องมายืนข้างหน้าหรอกต้อนรับแขกเข้าไปอยู่ข้างหลัง แล้วไอ้ฮอทดอกเนี่ยตาไอ้นี่กี่ตัวเนี่ยลดลงแค่นี้ ลูกจ้างสะสิบกว่าคนก็เอาเอาออกซะมั่งเอาสี่ห้าคนก็พอแล้ว นะเขาเจ๊งกันหมดแล้วเตี่ยไม่รู้เหรออ้าวเตี่ยก็เชื่อดิลูกมีปริญญา เป็นด็อกเตอร์มาจากต่างประเทศเนี่ยก็ต้องเชื่อลูกปรากฏว่ารถเคยจอดเต็มหน้าร้าน รถผ่านมาก็ผ่านไปเพราะเริ่มไม่อร่อยเตี่ยก็ไม่มาต้อนรับไม่มีอะไร นี่ในสุดเตี่ยก็บอกว่าเออว่ะที่มึงว่าเขาเจ๊งกูก็เจ๊งตามเขาแล้วเห็นไหมทำงานมาตลอดชีวิตส่งลูกไปเรียนไอ้ลูกเรียนแล้วดันมาสอนเตี่ยแล้วก็เจ๊งเตี่ยไม่มีความมั่นใจในตัวเองซึ่งตัวเองอะขายดิบขายดีมาตลอดเพราะอะไรเพราะความซื่อสัตย์ต่อคนต้อนรับขับสู้ใช้วัฒนธรรมชาวเอเชียเนี่ย มันจึงอยู่ได้อยู่รอดปลอดภัยนี่แหละเพราะนั้นก็เอามาฝากกัน ตัวอย่างเรื่องของการศึกษานะกระบวนการเป็นอย่างนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็คงจะมีแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ
เพราะแผ่นดินนี้มีคุณหนุนน ไรนาข้าวปลาเลี้ยงถิ่น ยายตายาปู ไม่รู้พระคุณแผ่นดิน หากทางไม่ทำลายถิ่น